ไปดูท่านนายกกันบ้างคุณผู้ชมก็วันนี้ในกรณีที่ท่านนายกนะไปเยี่ยมชมนะเรียกว่าไปตรวจสถานการณ์น้ำท่วมนะที่ขอนแก่นแล้วก็อุบลนะครับแน่นอนแหละก็ต้องให้สัมภาษณ์ทางผู้สื่อข่าวด้วย
ครับ อืม
นะเพราะว่ามันมีกระแสข่าวออกมานะครับบอกว่านะนายกปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่รู้เรื่องกรณีที่มีการเปิดตัวแคนดิเดตในนามของพรรคพลังประชารัฐนะครับจะมาเป็นนายกคนต่อไปนะครับโดยที่โรงเรียนนะกีฬาจังหวัดขอนแก่นครับท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวฮะวันนี้นะถึงการวางทายาททางการเมืองในอนาคตนะครับเพราะว่ามันมีข่าวลือออกมา
อืม
นะครับว่าขณะนี้ท่านบอกว่าท่านยังไม่ได้คิดนะนักข่าวก็เลยถามย้ำว่าจะวางแนวทางการเมืองหลังจากนี้เนี่ยอย่างไรนะฮะพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าต้นยังไม่ได้คิดอะไรตอนนี้ขอทำเรื่องน้ำท่วมก่อนนะครับ
ครับ อือฮึ
นักข่าวก็เลยถามจี้เลยนะฮะกรณีกระแสข่าวมีชื่อของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผบ.ตร.จะมาเป็นทายาท3ป.หลังครบกำหนดเว้นวรรคทางการเมือง2ปีหลังพ้นตำแหน่งสวนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธ
อือฮึ
ที่จะตอบคำถามผู้สื่อข่าวในเรื่องนี้นะครับนักข่าวก็เลยถามถึงกระแสข่าวที่บอกว่าพรรคพลังประชารัฐจะเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนใหม่พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ายังไม่ทราบนั่นเป็นเรื่องของพรรคเขานะครับก็ให้เขาไปทำกันเอง
อืม
นะฮะก็วันนี้คุยกับนักข่าวนิดหน่อยนะเพราะว่าเน้นไปตรวจเรื่องน้ำท่วมนะครับ
ครับ